สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โจ้เตือนบิ๊กป้อม ระวังถูกยุบพรรค ฐานครอบงำ ธรรมนัสไม่ให้ร่วมดินเนอร์ฝ่ายค้านเหน็บเอาเวลาไปหาเครื่องยนต์ใส่เรือดำน้ำดีกว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ระบุคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยแล้ว ว่าจะไม่ไปกินข้าวเย็น ร่วมกับพรรคเพื่อไทย กลุ่ม สิบหก และพรรคเล็ก ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมว่าพลเอกประวิตรไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานของร้อยเอกธรรมนัสและพรรคเศรษฐกิจไทย ระวังอาจนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐได้ ร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้อยู่พรรคพลังประชารัฐแล้ว ดังนั้นจะไปนัดดินเนอร์กับใครก็เป็นเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสและพรรคเศรษฐกิจไทยไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรจะไปครอบงำได้อย่างไร นายยุทธพงศ์กล่าวต่อว่าตั้งแต่แถลงข่าวไปตนยังไม่เห็นข่าวร้อยเอกธรรมนัสออกมาปฏิเสธนัดครั้งนี้ ดังนั้นพลเอกประวิตรไม่ควรมายุ่งกับเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านและร้อยเอกธรรมนัสนัดรับประทานอาหารเพื่อพูดคุยปัญหาบ้านเมืองที่เศรษฐกิจพังพินาศคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองคนตายเพราะโควิด สิบเก้า เป็นหมื่นๆคนพลเอกประวิตรควรเอาเวลาไปหาเครื่องยนต์ใส่เรือดำน้ำที่จัดซื้อตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะดีกว่า ก่อนที่ฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พลเอกประวิตรในฐานะบิดาแห่งเรือดำน้ำไทยจะโดนอภิปรายด้วย เมื่อถามว่าร้อยเอกธรรมนัสยังยืนยันนัดรับประทานอาหารเย็นอยู่หรือไม่ นายยุทธพงศ์กล่าวว่ายังไม่เห็นร้อยเอกธรรมนัสออกมาปฏิเสธอะไร ถามว่าพลเอกประวิตรอยากจะไปด้วยหรือไม่ ตนจะได้เรียนเชิญด้วย ถ้าอยากจะไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ถ้าอยากเป็นนายกสำรองก็ยินดีให้ไปดินเนอร์ด้วยเมื่อถามว่าจะไปร้องเอาผิดพลเอกประวิตรฐานเข้าข่ายครอบงำพรรคหรือไม่ นายยุทธพงศ์กล่าวว่าตนไม่จำเป็นต้องไปร้องให้เสียเวลา เพราะนักร้องมีอยู่เยอะแยะ ปัดกวาดบ้านเมืองให้สะอาดดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ